สวัสดีครับ คนริมโขงครับ มื้อนี้คนริมโขงสิพามาเพาะกล้าผักสลัดนะครับ ผักสลัดที่เห็นก็เป็นผักสลัดกรีนโอ๊คครับ กรีนโอ๊คแล้วก็สลัดแก้วประมาณนี้ครับ ผมวางลงไปเลยก็บ่ได้ปักชื่อไว้ครับ <laughs> เลยลืมๆ ตัวนี้ก็เป็นเบบี้คอร์ดครับ สีแดงครับ สลัดแก้วญี่ปุ่นครับ ก็สลัดเอาเพาะไว้ ตัวนี้ก็เป็นเรดคอลอครับ มื้อนี้สิพามาเพาะผักสลัด กรีนคอร์ส มินิกรีนคอร์สครับ คอร์สน้อย ตอนนี้ก็ได้เอาพีทมอสวางลงไปในกระตาครับ เอาพีทมอสใส่กระตาแล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป แล้วก็พรมน้ำครับบัดนี้นะครับ ปกไว้แบบนี้ ปกไว้แล้วก็ปิด ปิดไว้อีกเทื่อหนึ่ง พอกล้าผักได้แบบนี้เราก็เอาไปลงถาดเพาะก็ได้เลยครับ ถ้าปล่อยให้ใบจริงเกิด หาก หากเขาสิออกมาหลายครับ เราก็สิดึงออกยากครับ ถ้าเป็นเส้นเดียวนี่เราก็ดึงออกง่ายครับ เอาลงถาดเพาะง่ายครับ เอาไม้จิ้มก็เบาๆครับ คันแห้งก็ขาด เอาใส่ความ ความประณีตนิดนึงครับ ต่อไปก็ลงถาดเพาะแบบนั้น อยู่ในถาดเพาะประมาณสิบห้ามื้อครับ ก็ลงแปลงปลูกได้เลยครับ พวกนี้ก็ใบจริงออกเรียบร้อย อ่ะ ก็เอาออกยากแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็ออกได้ครับ แต่ก็สิเสียเวลาไปประมาณมื้อสองมื้อครับ ให้มันปรับตัว เพราะว่าหากมันขาดหลายครับ อันนี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นครับ ต้นหอมใหญ่ ยังไม่ได้บ่งเลย นี่เป็นมะฮงฮอลแลนด์ครับ นี่เป็นผักที่อายุครบครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบมื้อครับ ก็สิได้เอาลงแปลงปลูกแล้วครับ ผักชุดนี้ ที่เพาะไว้ก็มีหลายพันธุ์นะครับ อันนี้กรีนโอ๊ค แล้วก็มะฮงฮอลแลนด์ครับ ได้ใหญ่เอาลงใส่ถุงไว้แล้ว เพาะกล้าไว้หลายชุดครับ จนหาแปลงลงบ่ทันนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นมินิกรีนคอร์สครับ กรีนคอร์ส อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ผักกาดหอมแดงครับ กับสลัด สลัดแก้วญี่ปุ่นครับ อันนี้สวิตช์ชาร์จ สีเหลือง อันนี้สีขาว ตัวนี้น่าจะเป็นสีแดงครับ โรสแมรี่ครับ โรสแมรี่ หลังจากอยู่ในถาดเพาะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มื้อครับ เราก็เอา ผักมาลงแปลงครับ เอ่อ ระยะห่างระหว่างต้นผักก็แล้วแต่ความมักเลยครับ สิห่างเท่าใด คันถี่แหน่มันก็ได้ต้นน้อยครับ ได้ต้นน้อยแต่ได้หลายได้จำนวน แต่ถ้าห่างก็อาจจะได้ต้นใหญ่บ้างครับ ถ้าปุ๋ยพอ แล้วก็ได้จำนวนต้นน้อยครับ แปลงนี้ก็มี ผัก กรีนคอสครับ ปลูกต่อ ปลูกต่อจากเรดโอ๊คครับ ชุดแรก ชุดแรกปลูกเรดโอ๊ค ชุดต่อมาลงกรีนคอสนี่ครับ สภาพดินก็ ปรุง ปรุงไว้ตั้งแต่เรดโอ๊คครับ พอลงผักชุดนี้ยังไม่ได้ปรุงใหม่ครับ ลอง ลองเบิ่ง ลงผักต่อเนื่อง มันสิได้ผลหรือบ่ครับ ถ้าธาตุอาหาร ถ้าปุ๋ยพอก็โอกาสใหญ่มีครับ ส่วนอีกแปลงครับ เป็น ผักกะหล่ำ ผักซี่ ผักชีหอม ผักชีคิ้วครับ กับกวางตุ้งครับ ฝั่งนี้ปลูก ปลูกไปกินครับ ฝั่ง อีกฝั่งปลูกจำหน่าย อันนี้ผักชีคิ้วครับ อันนี้ผักชีลาว อันนี้ผักชีหอม กำลังโตดีๆครับ อันนี้กวางตุ้งครับ กำลังเฮ็ดโต๊ะปลูกใหม่ครับตัวนี้ สำหรับแปลงนี้ก็เป็นกรีนโอ๊คครับ กรีนโอ๊คอายุประมาณสิเข้าสามสิบสี่สิบมื้อแล้วครับ สี่สิบมื้อแล้ว สิได้เวลาเก็บแล้วครับ กรีนโอ๊คนี่ก็ปลูกไว้สองแปลงครับ แปลงสองแปลงนี้ส่วนผสมที่แรกอะ เป็นดินเดิมครับ ดินเดิมแล้วก็มีปุ๋ยหมัก แปลงละสองสามกระสอบ แล้วก็มีแกลบครับ ความแตกต่างสองแปลงคือ ผักชุดนี้บ่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่าหลังจากปรุงดินเดิมแล้ว ใส่ปุ๋ยหมัก ใส่ปุ๋ยหมักแล้ว แล้วก็ใส่แกลบแล้ว ซ้ำกันทั้งสองแปลง แปลงนี้ผมได้เติม เอ่อ หญ้าหมักครับ หญ้าที่เราตัดในสวนเราก็หมักไว้ กองกองกันไว้ประมาณห้าหกเดือนครับ กลายเป็น ดินดำๆครับ มาลงแปลงนี้ ข้อแตกต่างคือเห็นได้ชัดเจนเลยครับ ผักใหญ่ ใหญ่ดีครับ มี มีธาตุอาหารหลาย ส่วนอีกแปลงบ่ได้ลงครับ เลย การเติบโตของผักอะบ่สม่ำเสมอครับ หญ้าที่ตัดไว้ในสวนก็มักๆไว้ครับ ประมาณห้าหกเดือนเราก็ได้ปุ๋ยชั้นเยี่ยมครับ